ครับพี่
โต๊ะอีแมก็เป็นโต๊ะอิหม่ามนั่นแหละนะครับก็ในภาคใต้เขาก็เรียกโต๊ะอีแมก็
ครับ
ถูกทับทามจากพี่เกียงนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วก็มีเคยได้รับบทบาทที่ไปเล่นเป็นโต๊ะอิหม่ามมาก่อนหน้านี้นะครับจากละครสั้นจากภาพยนตร์อามีนนะครับแล้วก็หลายๆเรื่องหลายๆราวนะครับก็บอกไว้ก่อนนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่ผู้ร้ายไม่ใช่ตัวร้ายไม่ใช่ดาวร้ายนะครับ
ออกตัวเลยเหรอฮะ
ออกตัวก่อนนะออกตัว
ครับ
นะครับเพราะว่ามีคนที่ร้ายกว่าผมนะฮะ
อ้าว
ก็
ใครใครใครครับใคร
นั่นน่ะสิสงสัยเลยเนี่ย
ใครร้ายกว่า
มีคนเลิกลักอ่ะ
ใครร้ายกว่า
มีคนร้ายกว่าพี่
ไม่รู้ไปดูเอา
พี่ทำไมมีคนเลิกลักอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้ไปดูเอา
สนเปล่าสนที่นั่งนิ่งๆเปล่าเนี่ย
นั่นสิ
เนี่ยอะไรไม่ดีโยนให้พี่สน
แอบร้ายอยู่ ฮะ
เหมือนจะร้าย
อ่า
แต่ก็บอกไม่ได้ต้องดูในหนัง
อ๋อร้านเป็นไงเล่า
นี่ขายเก่งนะฮะ
ก็ด้วยกับเราเป็นมุสลิมนะครับแล้วก็บทบาทที่จะต้อง
ครับ
ใช้คาถาใช้คำพูดที่เป็นอิสลามเขาพี่เกียงเขาก็ทาบทามมานะครับแล้วก็ตอบรับนะครับกับแกว่าโอเคก็จะร่วมแสดงร่วมเล่นกันและดีใจมากได้มาเจอก๊อฟนะครับพี่แดงเคยเจอก๊อฟเมื่อ
ครับ
ตอนนั้นถ่ายละครพี่นกเนาะดินน้ำลมไฟหลายปีมากหลายปีมากแล้ว
ใช่ดินน้ำลมไฟครับ นานมาก
หลายปีมากแล้ว
จะเป็น 10 ปีเนาะแล้ว
ใช่ ครับ
ครับ
ก็ดีใจมากได้มาร่วมงานกันนะครับได้มาเจอกันอีกนะครับ
แล้วไปเจอตำรวจเหล็กด้วยอันนั้นก็เจอกันแวบหนึ่งแวบหนึ่ง
อ๋อใช่ใช่แวบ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 นะครับ
เรื่อง นะฮะ
ก็บางทีเราเล่นเรื่องเดียวกันแต่เราไม่ได้เจอกันก็มีใช่ไหม
ใช่ใช่
จังหวะนี้งั้นขอถามเป็นความรู้หน่อยครับพี่ธันครับถ้าสมมติในชีวิตจริงเราเจอเหตุการณ์แบบในภาพยนตร์ครับพี่เราควรทำยังไงดีครับ
ก็ จริงๆแล้วเรา ไปในต่างสถานที่ในสถานที่แปลกๆที่เราไม่คุ้นเคยเราก็ไม่ควรที่จะ ลบหลู่แม้กระทั่งจะเป็นป่าช้าแขกป่าช้าคริสต์พุทธเราก็ควรที่จะสงบเสงี่ยมเจียมตัวแล้วก็คือ อิสลามสอนว่า มันมีอยู่แล้วฮะยินพูดผีปีศาจมันมีแต่มันอยู่คนละยานวิสัยกับเราเท่านั้นเองเราไม่สามารถเห็นมันได้ แต่มันเห็นเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำต่างๆนานาที่ไม่เป็นการลบหลู่ดูถูกดูหมิ่นต่างๆเหล่านี้เราก็ควรที่จะ ไม่ไปกระทำสิ่งเหล่านั้นนะครับแล้วก็สิ่งที่ จะทำได้ก็ อย่างถ้าผมเป็นมุสลิมผมก็จะอ่านอายะกุรซี
ครับ
ที่ใช้ในภาพยนตร์นะครับก็มันสามารถจะช่วยเหลือแล้วก็ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีได้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วอิสลามไม่ได้สอนให้เราไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะครับจริงๆแล้วศาสดาเราบอกว่าให้ออกห่างจากพวกมันมันไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับมันเพราะว่าพอเมื่อมี
ครับ
เราไปยุ่งเกี่ยวกับมันแล้วมันจะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตเรา
ครับเพราะฉะนั้นพี่สนเลิกได้เลิกนะฮะคุณพี่ไม่ดีนะฮะ รับตรงๆเลยเหรอฮะ นะฮะ โอเคเราเห็นตั้งแต่ใน teaser แล้วครับพี่สน
ครับ
หลายคนเห็น inner พี่แบบสุดๆไปเลยบทบาทภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ผมเป็นอลังนะเป็นพี่ชายของน้องโมครับ
ครับ
ครับแล้วก็เป็น ตัวบม เป็นตัวบม
ครับ
ครับผมก็ จริงๆผมไปร้องเพลงที่ นราธิวาสยะลาปัตตานีที่บ่อยมากและเยอะมากได้มีโอกาสถ่ายทอดความสวยงามทั้งเสียงเพลงภาคใต้ แล้วก็หนังที่เกี่ยวกับใต้มาหลายเรื่องแต่นี่คือครั้งแรกที่จะได้ถ่ายทอด ความบันเทิงอีกรูปแบบหนึ่งแต่ออกแนวน่ากลัวแล้วก็ต้องพูดยาวี มันก็ค่อนข้างจะยากหน่อยเพราะบางฉากมันต้องพูดแล้วเรามันไม่ใช่สิ่งแล้ว รูปปากและลิ้นเนี่ยในเวลาพูดมันคนละอย่างอ่ะมัน
ครับ
เราก็ เมื่อเล่นภาพยนตร์มันก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็ทำเรื่องนี้ผมโดนของด้วย
ฮะโดนของคือโดนยังไงครับพี่
ครับ โดนของร้อนเลย
โอ้ยไม่ใช่ของแขกธรรมดาด้วยเป็นของร้อน
ของร้อน
มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่
ฉากที่ทำของไงใน teaser ครับในเซตมันก็มีหัวแพะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีหลายอย่าง
อ่า
ถามพี่เกียงเขาว่าเล่นยังไงผมก็ไม่เคยอย่าว่าแต่หมอ
ฮะ
เป็นโต๊ะบมเลยหมอผีไทยก็ไม่เคยเล่น
ฮะ
เป็นครั้งแรก จินตนาการเลยครับสน
ครับ
มีกลิ่น มีหัวแพะ มีรูปถ่ายก็ตามที่เห็นเลย
ฮะ อ่า
แล้วตอนจุดไฟ
ครับ
จินตนาการมาเต็ม
อืม
โต๊ะบมมาแล้ว
ฮะ
จินตนาการมาเต็มจุดไฟ พี่แทน จุดไฟปุ๊บ ผมก็ปุ๊บ มันต้องทำอะไรต่อไม่รู้แต่โต๊ะบมพาไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บลูดเลยโดยลืมนึกไปว่าภาพถ่ายมันเป็นภาพที่อัดมามันจะมีพลาสติก
ฮะ
ครับผม
ลวก
ลูดปั๊บพลาสติกเต็มมือมาเลย
โอ้โห
ผม กล้องอยู่นี่
ฮะ
แต่ข้างล่างมือกูอยู่นี่ พอคัด
เออ
เต็มมือครับพรมเลย
พลาสติก
พลาสติกจากรูปถ่าย
รูปถ่าย
โดนของร้อนนี่เอง
แต่ มันออกมาดีมากผมก็แบบนั่นแหละครับเล่นจริงเจ็บจริงเลย
แต่ถ้าถามว่าเป็นไอเดียพี่ไม่ใช่เหรอฮะ
ก็มันเกิดขึ้นมาเองครับไม่ได้เตรียม
อ๋อ อ๋อเหรอฮะเรียว
ก็ จินตนาการเราอยู่กับมัน
ครับ เออ
เป็นฉากที่ต้องทำของนั่นแหละ
เออ
แต่ว่าสิ่งที่ผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดของหนังเรื่องนี้นะ อย่างแรก อย่าตัดสินคนด้วย แค่ด้านเดียว
ครับ
เพราะบางทีด้านมืดของคนทุกคนมีสองด้าน
ฮะ
ไม่มีใครเพราะฉะนั้นจงระวังด้านมืดของเขาไว้ด้วยบางคนที่ว่าเหมือนจะดีนะมันก็ไม่ดีและอย่างนะครับที่อยู่ในหนังเรื่องนี้นะตอนจบอ่ะ เขามีความเชื่อ
อย่า spoil นะฮะ
ไม่ เขามีความเชื่อของ ใช้สอนคนมีความเชื่อทางศาสนาอิสลามนะ คือผมชอบตรงนี้ไอ้ส่วนที่อย่างผมบอกอย่าตัดสินผมเพราะเห็น teaser มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดต้องไปดูในหนังครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะฮะ
คมมาก